Yeah, what's going on? 2006.
ทีเด็ดท้องถิ่นประจำสัปดาห์นี้มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ การแข่งขันกีฬาเด็กและเยาวชนที่นครแหลมฉบังบาง งานนี้นายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังพร้อมคณะ เป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ พอเปิดงานเสร็จก็ลงมาดวลเปตองกัน มาดูลีลาของผู้บริหารกันนะจ๊ะ เล่นกีฬาอะไรมันก็สนุกนะครับ อารมณ์ดีด้วย ดูสิครับ ยิ้มกัน ทั่วหน้าครับ
Yeah, what's going on?
มาดูอะไรที่น่าหวาดเสียวกันบ้าง กับการแสดงโชว์ก่อนเปิดแถลงข่าวของงานประกวดแสดงพันธุ์สัตว์พัทยา 2012 จะโดนไหมเนี่ย 3 2 1 นายกเมืองพัทยาปลอดภัยครับ ปลอดภัยทุกประการเลยนะจ๊ะ มีคนอยากลองอย่างนี้บ้างครับ แต่ไม่ทันซะและ
Yeah, what's going on?
ต่อมาเรามาดูบรรยากาศงานฟุตซอลชุมชนเทศบาลตำบลบางพระลีกครับครั้งที่1 งานนี้บรรดาเยาวชนที่มีฝีมือต่างจ้องคว้าแชมป์กัน แชมป์นี้ต้องเป็นของเรา เราแชมป์แน่ๆแชมป์อะ แชมป์อะ เฮ้ย เรานอนมาอยู่แล้วแชมป์เนี่ย
เกิดจากสามนี่ต้องมาชิงกันใหม่
บรรยากาศการเตะฟุตบอลของรายการนี้เรียกกันว่าจัดเต็มกันเลยนะครับ
สงสัยข้างในมันก็
มิวสิกระบบเสียงระหว่างการแข่งขันเนี่ยเร้าใจที่สุดเลย ลองไปดูบรรยากาศพร้อมเสียงระหว่างการแข่งขันกันนะครับ
มาเข้าเท้าของทางด้านชุมชนท่าตะลัก มนตรีบุญส่ง ผลศักดิ์ทองสะอาด ครับสำหรับบางสีสนไม่ไงตีเสมอได้ไหมตีเสมอ กรรมการหายเล่นต่อไปผลรักษาประตูออกมาเร็วครับไม่ผ่านทางนั้น
วิ่งมาเจ เจยิงปั๊บก็ให้เต็มข้อเข้าเต็มตูด แม่ มาดีจะลงอีกแล้วเจ มาแล้ววัดหลวงมาแล้วไปแล้วปั๊บ
ใครอยู่ใกล้สนามอยากแดนไปสนาม เอ้ย ไม่ใช่ อยากดูกีฬาที่เร้าใจเชียร์กันมันมากๆ ไปดูกันที่สนามฟุตซอลของโรงเรียนอนุบาลบ้านบางพระนะครับ การแข่งขันนี้เขายังมีการแข่งขันอีกยาวเลย หมดการแข่งขันก็ประมาณเดือนพฤษภาคม 2555 นู่นเนี่ย
Yeah, what's going on?
สุดท้ายนี้มาปิดท้ายกันด้วยการทำประตูของดักลาสโคโบ กองหลังของทีมศรีราชาซูซูกิ FC ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยทำประตูเฉลี่ยนัดละ1ลูกเลยทีเดียว นับว่าเป็นกองหลังที่ทำประตูได้เยอะจริงๆนะครับ เอาละครับเราไปดูกันเลยดีกว่าเขาทำประตูยังไงกันบ้างนะครับ
Yeah, what's going on?
ดูทีเด็ดท้องถิ่นย้อนหลังได้ทางกีฬารอบสัปดาห์ PTV ของศรีราชานะครับ